วันนี้เจริญอาหารครับพี่น้อง นี่ครับสะเดา สะเดาสดๆเลยนี่ เจริญอาหารครับกินกับ น้ำพริก ปลาย่างลูกมะกอกครับ นะ ต่อสามครับ อร่อยมากครับ สะเดาที่ไม่ต้องลวกสะเดา มันรสชาติขมดี ครับ แล้วก็ต่อด้วย ไก่บ้านเลยครับนี่ไก่บ้านที่เราเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยงได้กินครับ ได้กินมา หลายปีแล้ว น้ำจิ้มครับ กระเทียมพริกสด พริกสดน้อยแล้วก็ใส่พริกป่นไปหน่อย รสชาติสุดยอด เหลือแต่ร่องรอย แล้วครับพี่น้อง ข้าวนี้หมดไปจานที่สองแล้วครับ จานที่สอง มันเจริญอาหารจริงๆพี่น้องวันนี้ผมกับเจ้าชาญนี้จะกินผักสะเดาไม่เป็น เจ้าชาญจะกินนี่ชอบกินไก่นึ่งเนี่ยครับ ไก่นึ่งนี่ฝีมือเจ้าชาญเขาทำทั้งหมดนะครับ เป็นคนพิฆาต เป็นคนถอนขนเป็นคน ทำทุกอย่างครับแล้วก็เอามานึ่งพร้อมทั้งทำน้ำจิ้มนี่ครับ ฝีมือเจ้าชาญทั้งนั้นครับนี่ พริกน้ำพริกปลาย่างนี่ก็ฝีมือเจ้าชาญ ปลาย่างก็คือปลาย่างที่ผมเคยลงให้พี่น้องดูนั่นนะครับ ปลาช่อนย่างตากแห้งแล้วก็เอามาตำป่น เอามาตำป่น ปรุงรสด้วยน้ำปลาดีอย่างดีแล้วก็มะกอกครับมะกอก2 ลูก ฝานฝานฝานเข้าไปแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยใส่พริกป่นเข้าไปโอ้กินกับ สะเดาพี่น้องครับเนี่ยโอ้มันเหลือแต่ร่องรอยแล้วนะเหลือแต่ร่องรอยแล้วพี่น้องครับมันอร่อยมากส่วนน้ำจิ้มไก่นี่ก็เจ้าชาญเป็นคนทำครับกระเทียมกลีบใหญ่ๆนะครับตำไปเลย15 16 20 กลีบ พริกสดก็ใส่เข้าไปพอดีพี่สาวให้พริกสดสีขาวมามันก็เลยดูเป็นกลมกลืนไปหมดครับ พริกสีขาวก็เผ็ดพอได้ นะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลาชูรสเหมือนเดิมครับ รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยวเค็มเผ็ดผมไม่กินเป็นคนไม่กินน้ำตาลเนาะ พี่น้องก็เลยอาจจะเห็นว่าผม ไม่มีเมนูใส่น้ำตาลเลย นี่ครับ นี่ผมกินไปคนเดียวนี่หนึ่งขาแล้วนะครับหนึ่งขาหนึ่งปีกส่วน ตีนมันนี่ก็หมดไป2ตีน <laughs> หมดไป2ตีนกินตับไปด้วยนะตับไอ้ชาญกินครึ่งหนึ่งผมครึ่งหนึ่งนี่เหลือกึ๋นนี่แบ่งให้อาจารย์ครึ่งหนึ่งครับ แล้วแบ่งไว้อาจารย์กินข้าวเที่ยงครึ่งหนึ่ง แล้วก็เนื้อนี่ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์กินข้าวเที่ยง แล้วก็เราก็เหลือไปถึงเย็นครับเนี่ยกินกัน2คน ไม่หมดแล้วครับ2คนนี่ถึงเย็นเลยเจ้าชาญปิดเกมเย็นนี้ กินเล่นด้วยอะไรด้วยตัวหนึ่งเรากินได้2คนเป็นวันนะครับ นี่ดูร่องรอย ก็รู้นะครับว่าผม <laughs> กินไปเยอะมากมันอร่อยนะเนื้อมันเป็นธรรมชาติมันมันนะพี่น้องเนี่ยมันเยิ้มเลยครับเนี่ยดูดิ มันเยิ้มเลยมันกินข้าวโพดมันกิน ข้าวโพดกับควายนะครับผมไม่มีอาหารให้กินหรอกนะกินข้าวโพดกิน ข้าวที่อยู่ในนาเนี่ยครับออกไปกินข้าวออกไปกินข้าวโพดกัน อร่อยครับพี่น้องเนี่ยเราเลี้ยงเองกินเองอย่างเงี้ยปลอดภัยไม่มีสารพิษไม่มีสารตกค้างอะไรสักอย่างหยูกยาเราก็ไม่ได้ให้นะครับ เราให้แต่วัคซีนรวม ตอนแรกๆเกิดแค่นั้นเอง แต่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยสะเดาพี่น้องผมไม่ลวกนะวันนี้กินไม่ลวก เป็นสะเดา กินสดเลยครับ อร่อยมากๆนะเจอน้ำพริกอย่างนี้เข้าไปแล้วโอ้กินข้าวลืมอิ่มเลยละครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เชิญนะครับที่ซันดาฟาร์มยินดีต้อนรับ ซันดา ฟาร์มควายครับคอกควายบ้านนอกคอกควายนี่แหละครับอยู่กันแบบมีความสุขไก่บ้านยังเหลือ20กว่าชีวิตนะครับที่พร้อมที่จะเป็นอาหารต้อนรับพี่น้อง สวัสดีครับ